ยะถาวาริวหา ปูรา ปริปุเรนติสากรังเตวะเมวะอิโตทินังปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปะเมวะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นะครับมาอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ มากับทีมงานนะครับนุวามคนเดิมปะต่อยคนมีเส้นน้องน้ำ Channel และ บ่าวแบ่งนะครับ
แต่วันนี้นะ
ก็มื้อนี้นะครับนุ่มอาร์ม
คือมันเป็นดวงของทุกคนเลยนะ
ได้ไปซื้อ
ทำไมถึงบอกว่ามันเป็นดวงของทุกคนเพราะว่า
นะครับของมาเซ่นไหว้
เลขหางประทัดที่บอกว่าเคยเข้าสามตัวตรงปู่
ปู่ขุนหาญพร้อมด้วย อ่าประทัด
หารอยู่ประมาณครั้งสองครั้งช่วงนั้นผมจำได้นะ
มาจุดถวายปู่นำนะครับหนึ่งพันห้าร้อย
มีพี่คนนี้แหละ
นัด
ที่เขามาจับเลขหางประทัดให้
นะครับ ก็ของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พ.ศ.
แม่นครับ ซึ่งผู้ไปซื้อหางประทัดครั้งไหนไม่เคย
สองพันห้าร้อย
แต่ครั้งนี้โชคดีมากพี่แกมาจากกรุงเทพ
หกสิบแปดนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาไป
แล้วแกมาขายของก็เลยมาหยิบให้
พอทีมงานแล้วก็
วันนี้เป็นเป็นบุญเลยนะครับ
ไปเตรียมของเซ่นไหว้และ
เข้าสามตัวเลย
จุดประทัดถวายนำกันนะครับโอเคครับ
สามตัวเลย นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทาง ชาวบ้านเพิ่นนะครับก็ได้นำรถแมคโครรถ ขนดิน นะครับในการขุดดินขนดินมา ถมพื้นที่เพื่อขยายออกไปอีกนะครับทางด้านนี้นะครับของด้านซ้ายมือของปู่ขุนหาญ นะครับ หรือด้านทางทิศเหนือนะครับ คงจะใส่ดินหลายอยู่ครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม มารวมสมทบทุนนะครับในการ สร้างบูรณะและ ถมพื้นนะครับ โดยการบริจาคดินคนละรถสองรถนะครับซอย ทาง ชาวบ้านเพิ่นนะครับหรือสถานที่ปู่ขุนหาญนะครับ รถดำเพิ่นพักเที่ยงกินข้าวเดี๋ยวเพิ่นก็สิไปแล่นต่อนะครับ
เอาไปยังไปยัง เอาแม่เราเด้อสตาร์ทดีวะนี่
อืม
นั่นอีหลี ลงปั๊บรถ
อืม อืม
ไป นะครับ
นี่ครับชาวบ้าน
สาม
ป้าต่อยกับน้องน้ำกำลังเตรียม
ครับผม
นะครับ
อ่า
ประเมินดูประเมินดู
ผมจะให้ เอฟ ซี ทายทุกคนว่ากล้วยมีกี่หน่วยนะครับ
แม่
อ่าเดี๋ยวนะ
มีความรู้สึกว่า อยากนับด้วย
เอา ประมาณนะ
เอา
เอาให้ท่านจะนับไปเนี่ย
นับแล้ว
อืม
นับแล้ววะ
นับแล้ว
ขอนับก็ได้ปะเนี่ย
เออเมื่อไหร่ยังไทย
ประมาณ
เอาไอ้ท่าย
ประมาณยี่สิบสี่
เออ
ยี่สิบสี่
มาวินมาเท่าไหร่ มาเท่าไหร่
เท่าไหร่กี่หน่วย
อ่ากล้วย
มาวิน
ประมาณยี่สิบสอง
อ่ะหนุ่มอามไทยยี่สิบสี่
เฉลย เฉลยยี่สิบสามจงไว้เฮ็ดหยัง
สิบสาม อืมจงประเทศหยังถามหนาตามหลัง
เออยี่สิบสามหน่วย
เออ
ยี่สิบสามหน่วยค่ะ
เอ้าสั่งมาคือผมมาไหวจังหวัดที่แล้วจังหวัด
เออนี่ยี่สิบสามลูก
นั่นแหละ
กับพ่อแน่
อืม
มันก็ออกเลยที่เก่าล่ะยิ้มสามสองสามสามสองนี่อหย่างคืออย่าง
โอ๊ยบ่เว้า
คันเว้าเป็นอย่าง
อืม
กับสองสามสามสอง
เออสองสามสามสอง
อืม
เออ ระหว่างท่านผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวมาไหว้ด้วยกันนะก็จะไหว้ที่ปู่ขุนหาญนะครับ
ไอ้
แป้ง
ณจุดตรงนี้
อ่ะ
ไอ้
ดอกไม้
นะครับนี่ครับ
แก้วดอกไม้คือเก็บ
แก้ว
ขออนุโมทนาบุญ
เวลายกออกมา
เออตัวไปถ้าไปล้าง
สาธุกับท่านผู้ชมเด้
ยกออกไปข้างนอกเดี๋ยวแม่เป็นสิล่าง
อที่ อ่า มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับผมเด้อขอให้โชคดี
ยกออกมาข้างนอกเลย เขาสิได้เอาเขา
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองกับทุกท่านนะครับขอให้ปลดหนี้ปลดสินกับทุกผู้ทุกคนเด้อ นะครับผมนะขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับโดยเฉพาะนุ่มอาม
เออ
เอา
ฮะเออแม่นอยู่
เอาวะ เอาว่าแม่นครับนุ่มอามคือสิไปหารางวัลที่หนึ่งให้หมูเจ้า
เออ
อืม
เออไม่ว่าแหละสิวะดิเออแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ไส
กาซากะให้เพิ่นถึกให้เพิ่นถึกทราบเพราะว่าอย่างน้อยเพิ่น
บ่
อืม
ก็สิแบ่งให้น้าสองร้อย
แมน
เออ <laughs> จำได้อยู่ตอน
ปัดไปเศร้าหา
เอออย่าลืมเด้อว่า
มามาวิน
เท่าใดสามสิบ
สิบเอ็ดบาท
ว้าย เอาพ่อเศร้าซะบ่มีเงินทอน
เออ
โอ้น้องนางก็ยังได้ตั้งสองร้อย
อืม
แม่น
อืม
นะครับ
ก็บ่เป็นหยังให้นุ่มบามถือก็ได้
แต่ว่าพอเป็นอย่างหลังจากจุดเลขหางประทัดแล้วเจ้าเบิ้งคุณ ลอตเตอรี่เพิ่นเพิ่นถ่ายยุ่นเจ้าเก่าคือเก่าข่อย
อืม
เออเพิ่นว่าไอ้นุ่มอามนี่จับแม่นๆเดี๋ยวไปสัมผัสเพิ่นก่อนน่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเริ่มขายข่อยดิ
จับหยังเบาดีๆแน่ล่ะจับลอตเตอรี่ให้จับหยัง
เออ จับยังจับยังจะลอยดีแน่ไหนไหนบอกเนี่ยเกี่ยวกับนุ่มอามกับลอตเตอรี่ไปว่าไปว่าไหน
เออ โยกมาทีละอันมันบ่ดี
นี่ครับบ้านเลขป้ายบ้านเลขที่
มันมันจะเฮียมันจะ
ยังทันบ่อ๋อ
นะครับ
ดีเด้
นี่
ที่
เพราะว่า
โยกออกมา
อ่าคู่แพ็คมันเอาไปซ่อมแซมนะครับ
ไปแล้ว
แล้วก็ติดเลขหก
ว่าได้แล้วพุ่งตลอด
เอาไปไว้ทางคุณเดี๋ยวแม่เพิ่น
ให้ถือด้านนะครับเอามาถวาย
ได้เลยครับ
ส่งคืนกับปูคุณหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวผู้ชมจะอยากเห็นข่อยจับว่าให้คุณทำประทัดสักวัน
ซึ่งซึ่งผม
โอเควะเออ
อ่าท่านผู้ชมก็
เอามา
อันนี้
ขอ
ที่มาผู้เดียวตอน
ได้ยังไง
อนุโมทนาบุญสาธุกับ
กลางคืนมื้อนั้นนะครับท่านผู้ชม
ได้ยังนี่
เอฟ ซี นะคะที่ร่วม
ได้เท่าไหร่
นะครับ
โอนเงินมา
กะอุโมทนาสาธุบุญกับ
สองเจ็ด
สื่อของมากราบไหว้ปู่ในครั้งนี้เนาะค่ะ
เอฟซีนะครับ ที่ โอนเงินผ่านทางช่องน้องบามนะครับ มาซื้อของ
อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับใครที่อยากจะมากราบมาไหว้นะครับปู่ขุนหาญเด้อ
นะครับ มาเซ่นไหว้ปู่ขุนหาญนะครับ
มาถึงที่ได้นะครับผมเลยที่บ้านดอนขามตำบลศรีสว่างอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอโชคดี
นี่ครับ นี่คือ ประทัด พันห้าร้อยนัด
นะครับผมแล้ว
นะครับ
ก็ เอ้าผู้ใดดิ เดี๋ยวจะเบื้องหน้าเบื้องตาเบื้องหน้าเบื้องตากราบ
อืม
ผู้ใดอร่อย
แม่เจ้าสักตัว
เอ้าพอต้องแล
<laughs>
อันนี้พอต้องแลเลยนี่ มันมันมันไหนแม่ไอ้เมียพอต้องแลวะดิ
แม่เจ้า
ใส่ล่ะ
เออ ว่าเป็นแบบพอต้องแลนี่เป็นเป็นกีบประจำ
เออ
เออแต่ว่าไอ้ไอ้ผู้ผู้ยิ่งเขาไอ้กีบจนไอ้ผู้ผู้จะมาจีบบ่มาจากเทีย
เออ
นี่คือปัญหาเออ เจ้าพอต้องแลเอ้ยเจ้าอย่ามาหวงกันต่อพญานาคได้ว่าไดดิ
เออ
พญานาคผิดหวังในช่วงนี้ พญานาคบ่ได้มาซอยบ่ได้ตะกี้มาซอยเราเอง
เออมาซอยอยู่
ไปยังไงล่ะว่าไปยัง
บ่เห็นเลยจะเทียเห็นเห็นเห็นล่าบ่เอาเห็นเห็นบ่
ช่วงฤดูกาลนี้กำลังเฮ็ดวาวขาย
กินบ่ขาย
เฮ็ดวาวกับสนูขายอยู่
เออสร้างว่า
เออ
มักบ่ล่ะผู้เบาเห็นเบา
บ่บ่บ่
บ่มักว่ะ อ่ะอันนี้ยังนี่
มักแต่ผู้ เราว่ามักแต่ผู้เบา YouTube
ยังนี่
ไปหลีหัน
คิวรถวิน
คิวรถบ่อ๋อ
อ๋อ
บ่มักว่าผู้เบาเห็นเบา แล้วนี่ดีเดตู้ดูดูดู เออ
อืม
นะครับนะอ่ะไป ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้มากราบมาไหว้วันนี้ไม่จุดเลขธูปนะ
อืมจะจุดหางประทัดบ่
วันนี้ไม่ต้องจุดเลขธูปเพราะเลขธูปเดี๋ยวผมจะมาโค้งสุดท้ายเอง
เอาเฉพาะเลขหางประทัดแม่นบ่
เอาเฉพาะเลขหางประทัดก็พอ
อ๋อ
นะครับเลขธูปไม่ต้องเอาวันนี้นะครับอ่าอันนี้อันนี้ใครมาจุดเนี่ย อันนี้ใครมาหยุด
อืม
อันนี้ขอ ขอขอทิมได้ไม่ต้องเบิ่งเด้อ
อ่า
ขอทิมนะ
เพิ่นขอเพิ่นขอผ่านไปแล้วล่ะ
เอาเอากล้องติดนะเออขอทิมนะ
เออ
เอาแบงค์แบงค์แบงค์ขยี้หน่อย
เออ
ขยี้หน่อยขยี้ขยี้เลยขยี้เลยขยี้ทิม
อืม
เออนั่นแหละโอเคอ่าโอเคทั้งตรงนี้ไม่มีเลขทูบนะอ่าไม่มีเลขทูบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะจุดเลขหางประทัดอย่างเดียวนะครับขอโชคขอลาภเดี๋ยวผมจะถือกล้องอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้มาวินกับป้าต่อยจัดการ
อ่าโอเค
เพราะเดี๋ยวอาจะถือกล้องเองนะครับอ่า
โอเค
เจ้ามือนี่มั่นใจมั่นใจในการจุดเด็กประทัดที่ดอก
อืม
เพราะว่าไอ้ผู้ผู้ที่เป็นมาจับให้เนี่ย
เออ
เพราะเพราะว่าเที่ยวนี้เพิ่นมาจับให้โดยตรงเลย
อืมเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นว่าเอาเจอกันอีกแล้วนะน้องไอ้หนุ่มอาร์มบัดนี้เพิ่นเป็น
โอ้
เอฟ ซี เฮา
โอ้ที่ว่านุ่มมาว่าเพิ่นจับเที่ยวใด
เข้าเที่ยวนั้น
เข้าเที่ยวนั่น
นี่คือคือเป็นหูมั่นใจมื้อนี้เพิ่นมาจากกรุงเทพ
อืม
พอดีไปพอเพิ่นเพิ่นจับให้เลย
ก็ถือว่าเป็นจังหวะ
พอดีไปน้องเดี๋ยววะหนุ่มอาร์มเอาเลขหางประทัดไหม
เออ
ก็จังเที่ยวบ่ได้เอาดิ
แสดงว่าเลขเข้าแท้น้องมา
เข้าแน่นอนเออเข้าแน่นอนท่านผู้ชมนะครับเข้าแน่นอน
อืมอืม
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปนี่กันเอาวิ่งไปไหวเลย
ไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ
ไปไหว
ไปร่วมอ่ากับป้าต่อยกับน้องน้ำหนุ่มอาร์มก็จะถือกล้องถ่ายไปนะครับ
นะครับ
จะได้ภาพมุมสวยๆไป
เนี่ย ไปไหวเลยนะครับ
ให้ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ผมตั้งกล้องผมก่อนนะครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะถือกล้องไว้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวให้ป้าต่อยนะครับ เป็นการบอกกล่าวนะครับ ผมก็
บ้านเลขที่เลขโลเลขหกกลับมันบ่
ไปไป
บัตรเรียน
เป็นอ่าอันนี้มาวินไปแก้ให้ใหม่แล้วเนาะ
ครับ
มาวินแก้ให้ใหม่แล้วนะครับ
กล้องคอยลาวติดไว้
เจ้าไปยุ่ง เจ้าเปลี่ยนมุมไหม
เอามุมนั้นก็ได้แต่ว่าเอามุมนั้นก็ได้
ทำไมผมผมถือกล้องเองเพราะวันนี้ผมไม่มีไมค์
อืม
วันนี้ผมไม่มีไมค์
นุ่มอาร์มไม่แตกแต่มือนั้น
ไม่
วันนี้
แตก
สายก็มีปัญหามือไปท้ายอยู่อันวัดล่างสายกับ
อืม
ไม่กับบ่ค่อยดังได้ดังขาดขาดได้หายของนุ่มอาร์ม
ก็เพราะเป็นหยังดังขาดขาได้หายนุ่มอามก็เสียงดังคือเก่า
อืมน้องแบงค์นั่งให้ดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอยู่หลังกล้องนะ เพราะว่าเสียง อ่า
ลำไยโดน
ทำไมผมถึงบอกว่าอยู่หลังกล้อง ถ้าผมไม่อยู่หลังกล้องนี่ ผมกลัวไหมไทยจะถามหาผม
เพราะ
นะเสียงอยู่ใสเสียง
มาวินไปเอาไฟอยู่ในรถมาให้เนี่ย
เออ
ถือว่า
โอเคอ่าอ่า
อาวิน
คือคือคือน้ำน้ำหาเสียง
เออเสียงที่ใสเสีย เออไหมไทยติดถามหาขออีกแหละแจ๊ตีแจ๊กันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว เพราะว่าเอาจริงๆนะทุกคนนะ มีความมั่นใจอยู่เนี่ยผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งคือเลขหางประทัดจริงๆนะอ่า มีความมั่นใจว่าเลขหางประทัดที่ปู่ขุนหาญนะครับ เพราะว่ายังอาต่อย
เอาน้ำบางกล่องเต็ม
บางกล่อง
บางกล่องเต็มเลย
ลองนับบางกล่องปะต่อยครับ
เอายามาซื้อนี่
โอ้ตอนนั้นเอฟซีอยากเห็นหน้าน้องน่ะ
เอาอัน หมู่บ้านมาไหนที่พ่อลอยรถบ่มีจัก
นะครับใครอยากจะร่วมทำบุญเทดินอีกนะครับ ก็มาได้นะครับ เพราะว่าอ่าพ่อใหญ่เขียวเพิ่นบอกว่า
ลอยกว่าบ่ติ
ยังยังค้างค่าดินอยู่ประมาณเกือบร้อยรถนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้ผมหลังจากจุดเลขของประทัดก่อนเดี๋ยวผมค่อย
สรุปแล้วเพิ่นเดียวเจ้ารถนี่เพิ่นจะเอาเท่าไหร่
อาจจะบอกประกาศนะครับใครอยากจะร่วมจริงๆนะครับ เพราะว่าได้มาเทกันจริงๆเห็นๆนะครับผมนะ อืม ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญนะครับ วันนี้เนี่ยทำไมถึงเดี๋ยวมื้อนี้จะว่าข่อยได้ข่อยเว้าดูเนี่ยเพราะว่ายังบ่ดี คือแบบว่า มื้อนี้ได้เว้ากับผู้ผู้ที่เป็นจับเลขหางประทัดให้ข่อย เพิ่นมาจากกรุงเทพ
ตื่นเต้นแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเพราะผมผมสังเกตว่าถ้าคนคนนี้บุคคลคนนี้จับเลขหางประทัดให้ผมเนี่ย
พี่วินเอาเทียนมาสอง เทียน เทียน
คือทุกครั้งนี่เลขมันเข้าท่านผู้ชม แล้วเลขมันเข้านะครับ แล้วมีความรู้สึกว่า เป็นแบบนี้ไอ้โทรศัพท์ผู้ใด เอาอยู่อ่ะ
หืม
คือโทรศัพท์ผู้ใดดัง โทรศัพท์ผู้ใดดังครับ เพราะเป็นของน้องน้ำเด้อ
รับแล้ว
อ่า
เออ
บ่าวแบงค์เป็นยังไงบ้างบ่าวแบงค์มีความรู้สึกว่าไงครับ
ตื่นเต้น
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 อ่า
เอาคือว่าเห็นเต้น
ตื่นแล้ว
เต้นได้ไหม เดี๋ยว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 สักวันหนึ่งนะครับ ผมจะพาบ่าวแบงค์กับบ่าวเกียรติมาลำถวายนะครับ เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ที่ได้ลำถวายกันใช่ไหมจำได้ไหมจำได้อ่า
ทำได้
ได้อยู่นะ
บ่าวแบงค์นะครับ ลำถวายขอโชคขอลาภปู่ขุนหาญนะครับ ผมเนาะ ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้เข้ากล้องด้วยนะ เพราะว่าถ้าเข้ากล้องผมกลัวกล้องมันจะเต็ม
อืม
นะครับ
พื้นที่เต็มบ่
อ่าเฉพาะป้าต่อยมาวินก็เต็มไปแล้วอ่ะน้องน้ำก็เต็มแล้ว
แม่น
นะครับ
ว่าแต่ก็กระจุดธูปให้เพิ่นไหว้อยู่ทางหลังกล้องก็ได้
อ่า
ใส่ไฟ
อ่าโอเคนะครับท่านผู้ชมเตรียมจุดธูปบอกกล่าวไปพร้อมๆกันเด้อผู้ใดมีธูปอยู่เฮียนกับ
นี่จะไปจุดนี่
นี่เด้อสามสามกันแล้ว
จุดเด้อ เอาอีหลีได้ข่อยบ่ได้เว้าเล่นเด้ผู้ใดมีธูปอยู่เฮียนหรือยังไงนี่จุดจุดนะตอนนี้ไปพร้อมๆกันบอกกล่าวไปพร้อมๆกันเลย ถือว่าท่านผู้ชมนี่ได้อยู่ในเฟรมกล้องเหมือนกันนะ ได้ได้ได้นึกว่าท่านผู้ชมนี่อยู่ในกล้องเหมือนกัน บอกกล่าวปู่ขุนหาญไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อ่า บอกผ่านสื่อบอกผ่านกล้องได้เลย ปู่ขุนหาญเพิ่น ท่านเพิ่นรับรู้นะครับพ่อเพิ่นรับรู้ นะครับ อ่าเพิ่นรับรู้เด้อ
มาแล้ว
ว่าพวกเจ้าคิดจังไดผู้ละคนคิดจังไดแน่แบบไหนแน่จังสี่จังสันแน่
เนี่ยเอามา
อ่า นะครับ
เอาบ่น่ะ
นะ ก็ได้ยุได้ล่ะ นะครับผมขอให้โชคดีนะครับกันสุขุสุคนนะครับ
เอายางเอายางออกแน่เด้อ
ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญณจุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบอกกล่าวไปพร้อมๆกัน
เอาเอาเอา คือบ่ดับ
นะครับ
นี่เดี๋ยว
ก็รับกับขายเงาเลยแม่
บ่ดับบ่ดับก็บ่เป็นหยัง
เอาเอา
อ่ะนะครับ ขอไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเด้อนี่ผมก็
ไม่ดับ
มานี่
จะไหว้เหมือน
ไม่ดับ
อันนี้เอาเปลี่ยนมา
กันตรงตรงนี้เลย อ่ะ บอกกล่าวไปพร้อมๆกันครับผม
ระวังเด้อดิ
เออ
นี่
มันมันจะกระดิ่ง อ่ะ บอกกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับผมเด้อ
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมบอกกล่าวเพิ่น
อ่ะสา
สาธุ
ไปพร้อม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สะ
สาธุสาธุสาธุเด้อ พ่อปู่ขุนหาญเจ้าพ่อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ต่อยคนมีเส้นน้องน้ำ Channel พร้อมด้วยบ่าวแบง ก็ ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางบ้าน ที่ได้โอนเงินผ่านผ่านทางช่องหนุ่มอาร์มให้ไปซื้อของมาเซ่นไหว้ถวายปู่ขุนหาญพร้อมด้วยประทัด หนึ่งพันห้าร้อย นัด ก็ขอ ให้ปู่ขุนหาญนี่รับรู้โดยว่าอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนเพิ่นมีความศรัทธามีความยินดีอ่าแล้วก็ ซื้อของมาถวายเซ่นไหว้ปู่ขุนหาญในมื้อนี้วันนี้เพื่อมาขอโชคขอลาภของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู่ขุนหาญก็ขอได้โปรดให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนให้เพิ่นหลุดเบิดหนี้เบิดสินให้ได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆเลยเถินสาธุสาธุสาธุ
อะไร มาวิ่งเก้าเราได้ครับ ผมขออย่างไม่มาบริยินของผมลืมเอา
สาธุเออปักถูกไหม
เอาไม่มากนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ปักซอยถูกไหม
อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับใครที่ได้มาร่วมทำบุญร่วมไหว้ กล่าวร่วมเทดินเทปูด้วยกัน
เสียงอาจจะบ่ค่อยได้ยิน
ก็ขออนุโมทนา
เพราะว่า
เสียงรถ
สาธุนะครับ
รถแล่นเนาะค่ะ
รถ
เพราะว่าอาจจะมีเสียงรถวิ่งรถดำรถไถ
รถรถดับ รถถมดินเทดินนะคะ
นะครับซึ่งเทดินไป ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับท่านผู้ชมเด้อผมขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่งสาธุสาธุอีกครั้งหนึ่งครับ
เพราะว่ากำลัง
อ่า
ค่ะขอให้เอฟ
นะครับผม
ซี ทุกๆท่านที่
แล้วรายการต่อไป
สาธุ
จะได้เป็นการจุดเลขหางประทัดกัน
ใจเป็น บุญเป็นกุศลที่ได้ร่วมทำบุญ
หนึ่งพันห้าร้อย นัดนะครับ
ซื้อของถวายองค์ปู่
ว่าจะได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกันก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ขุนหาญเนาะค่ะขอ
สาธุ
ชมด้วยนะครับผม
นี่ครับ
เพิ่น
คือประทัด
สาธุครับ
หนึ่งพันห้าร้อยนัดนะครับ
ย้อนกลับไปหา
โอเค
ทุกทุกท่าน
ห้าร้อยนัดนะครับ
ที่จิตใจเป็นบุญกุศล ได้ปลดหนี้ปลดสินให้มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนเด้อสาธุ ให้ร่ำร่ำรวยๆตลอดปีตลอดไป
สาธุ
เดี๋ยวให้ปู่ให้ปู่เพิ่นได้อันนี้ก่อนเนาะ เอา ปูคือหยำหยอกหยอกอยู่แท้หัน
เอา เอาเสียเสียไปเนี่ย มันหล่นมันไปหนึ่ง
มันหล่นหน่วยหนึ่ง
เสียมัน
อยากเห็นแต่หยำหยอกหยอกอยู่ ปูอาบ ค่ะมื้อนี้ก็ได้
เจ้ามันนี่นี่ เป็นโหกเอาตรงเลย มันใจเลขหางประทัด
อืม
อืม
อี
หนึ่งพันห้าร้อยนัดบ่
มอแมนกู
ผู้ที่เพิ่นหยิบให้บ่
ผู้มันยิ้ม
เอาตรงเด้อท่านผู้ชมเท่าที่ผมเคยขอเลขหางประทัดมาที่มันเข้าสามตัวตรงไหม
เออ
เข้าประมาณจากงวดสองงวดจำได้เลย
เออ
ผู้นี่แหละที่เพิ่นยิบให้
เออ
บัดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นหัวจะมาจากกรุงเทพเมื่อวาน
อืม
เออ
บัดนี้เพิ่นมาซอยแม่มันขายของ
แสดงว่าบ่ค่อยพ้อหน้าพ้อตา
บ่ค่อยบ่ค่อยบังเป็นเรื่องบังเอิญมากๆบัดนี้ก็เลยว่า
อ๋อ
อุ้ยล่มมาก
ก็เลยว่าพ่อเป็นนามว่าเอ้าน้องอาร์มสวัสดีครับสวัสดี
เออ
เดี๋ยววันนี้วันนี้วันนี้จะหยิบเลขหางประทัดให้
เออ
ก็จะที่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อเลขหางประทัดเลยเด็
อืม อืม
จู่ๆก็ดี
บ่ได้ตั้งใจว่าสิไปซื้อ
บ่ได้ตั้งใจเลยว่าตั้งใจสิไปซื้อผลไม้โดยตรงมาพอเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นก็หยิบออกมาให้เอาตรงนี้แหละมันแปลกดี
เออ
เออก็เลยได้จ่ายค่าหางประทัดเพิ่น
เขาแท้
โอ้ย
เข้าแท้อีหลีเลขหางประทัดนี่
เขาแท้ยายต่อยงวดนี่เออ
แตกแน่นอนสามตัวตรง เนาะมันว่าแบบเออโอเคแมนอยู่นะ
แม่น
อืม
ครับผมเนาะอ่า ไปเอาหางประทัดมาที่นี่เอาได้จุดบอกก้าวเพิ่น
ไป เดี๋ยวเอา
มา
เอาประทัดมา
ประทัดไปจุด
เออเอาประทัดมา
ถวายปู่กันนะครับท่านผู้ชม
ว่าเป็นหางประทัด
แมนทำค่ะว่าได้เห็น
โอเค เออหางประทัดไม่เห็นเอาเอาหาเอาประทัดมา
นะคะ เราจะ
อืม
นะครับบาแบงค์มา
ได้จุด
มื้อนี้ก็คือสิให้หนุ่มอามเป็นคนจุดบ่
แมนคนจุดครับ
อืม
จุดประทัด
อ่า คนจุดครับผม
ค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ไปนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับหนึ่งพันห้าร้อยนัดครับผมนะครับเอาบาแบงค์ถือกล้องให้หน่อยมือกล้องมือโปรเนี่ย
อืม
ฮะ
มือก็ไม่มือโปรได้ไงเอาตะปูไปตอกมือเจ้าของมือกับลำโพงเนาะหันกล้องดีนั่นละตามนั่นละเออปล่อยกันนั่งล้างกล้องกันยังสี่ละ
มือโปร
เบิ่งเอา
มือโปร
อย่าห่างเด้อเพราะว่าผมมีไม้โอเคเออ นะครับ
ไปนะคะท่านผู้ชม เราจะไปจุดอะไรล่ะ
รถเลขหางประทัด
ทางเก่าเด้อ ไปเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ผมหูมัง กล้องในเบิ้งในเวลาถือกล้องในเบิ้งเนี่ย
เห็นอยู่เดี๋ยวเห็นอยู่
เวลาเวลาผมไปจุดเลขหางประทัดเด้อผมมีหมองหอยหางประทัดเลย
มีแล้ว
มีที่ห้อยแล้วไม่สังยืน
ลองได้ล่ะ
นะ
หาเลี้ยงให้แม่ไปนั่งเขาเถอะ
หาเลยแมวทางเขา เออว่าเป็นยังหรอกเดี๋ยวนี้พญ
อาจารย์โตตรงเลย
เดี๋ยวนี้พญานาคแล้วเขียดอยู่ พญานาคนะว่าโอ้ยเอาไปไปหาไปเห็ดของซอยแก่จ้างสี่จ้างสั้นกันเออโอ้ยมันจะที่มันกันจมที่นั่นนั่นนั่น
กัน
เพิ่นมายืนจอดอยู่หันเลยนั่นอยู่ฟ้าฟ้าพญาพ่องพญานาคอะ
ไปนาคว่ะ
ไปหางัวเพิ่นมายืนเฮ็ดหยัง
แต่ครับเป็นแอบมองเป็นแอบมองครับพี่ไว้
เพิ่นมาแอบจอดทางนี้น่ะคือ
แอบมอง
นี่เนาะค่ะ
มาเฮ็ดอีหยังล่ะอยู่นี่ว่าซั่นดอก
ห้าร้อยนัด หางประทัด
เอ้า
ก็อยู่ในกลางกระพงแหมขอยเลี้ยวลงไปหางัวนำอยู่แหม
เลขหางประทัดนี่
ฮะ
บางกระโพกมันหลุดมาสองอันเด้อบางกระโพก
อันนั้นนี่หยัง
มันหลุดมาสองตัวไปว่าไง
สองมาแล้ว
เบิ้งเบิ้งไอ้ผู้หนึ่งถือกล่องเด้อผู้หนึ่งกล่องที่กล่องที่ใส่
อืม ถือกล้องให้เห็นหัวนุ่มอามนี่ล่ะหัวหัวหายเด้อ
เอาไงนี่
ใส่ใส่สิหอยสายของเก่า
หอยมือกล่องนี่แหละ
เออ
เออแมน
มันพอมันพอยังไม่ดีมันบอกฟังมันดื้อ
นี่นี่ เอามาหอยมาแขนนี่พอดีเลย
เออแขนจงพอดีเลย
แป๊บนึงนะครับ เอาไปไปมันนี่ผมจะจุดบางทีความละ
เออ
เอาหวังได้ดี
เฮ้ยหลุดอีกแล้ว
เอาสี่วะ
เอาของอัน
ก็
เจพี่ไม้
เนี่ยเอาเอาอันนั้น
เอาของพี่ไม้จังแม่น
ไปเช็ค
เอาไป
รู้เลย
ไป
เอาแบ่งแบ่งถือถือกล่องให้ไอ้ดี
จุดกล้องดี จับกล้องนี่ปัดว่าสักกระเบีย
จับขึ้นมาพี่ จับขึ้นเออ
นั่นเอาอีกอย่างคือเหี่ยปอกแปกปอกแปก
แสดงว่า
เอานี่มันมันลง
แสดงว่าเพิ่นให้สามตัวพอมันออกมาสามตัว
ล่าง
อ๋อ
อืม
อ๋อสี่ซะ
ไฟหูตัวน่ะมันตัวสูง
เอาสี่เนี่ยคือมาดี
มันใช่อ่อนนั่นแหละ
ไปไป
ของ เจ๊ไหมเจพี่ไม้ไหม
ไป เอาหมอมันเคยออกป่ะถ้าหมอมันเคยออกความที่เคยจุดอีกกับมันนี้
ต้นประกอบ
บางอันลามันเป็นงาออกมาแงออกมา
เอาก็พูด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  แล้วเพิ่นเขาเจ้าออกมาเดี๋ยวไม่ใช่อยากเอาเขาออกมา
บัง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 
เอานั่นหอยบ่เพื่อเอาใส่เลยบ่
เอาไว้กันเลย
เออเอา
จุดก่อนอันแรก
เอา โอ้ยตกใจเธอ
อ๋อ
ให้มันแตกสามตัวตรงไปก่อนนะ
อ๋อเออ
จุดไหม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 
เป่าเป่า
จุดไหมจุดไหม
นี่
อืม
ให้มันแตกสามตัวตรงไปก่อนนี่มันแตกสองตัวแล้ว
อืม
จุดอีก จุดจุดไหมจุดไหมจุดไหม
เรื่องนั้นหนานี้
จุดไหมจุดไหม
เฮ้ย โอ้
ค้างไว้
เสียสองตัวเปล่านี่
เอาค้างไว้ค้างไว้ จุดไหมจุดไหมจุดไหมเอาค้างไว้ เอานะหนึ่งสองครับ
เอา เอามันกองมานี่
แปงสันมาไปเป่า
ไปเบิ้งไปเบิ้ง เอาเลยนะเนี่ย
ว่าแมนมันเป็นน้ำน้ำไอ้
อันอันนั้น
ที่ว่ามันหลุดที่แรก
จับกล้องจับดีจับดีเบิ้งเบิ้งกล้องนั่นดี
เจ้าก็เอาอันพูดนะ
คือบ่เทียน
อันที่ที่ ที่มีแต่ว่ามันอยู่ หนึ่งสองสาม
เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม เรียบร้อย
ใส่ละพกไปใส่ละหางประทัด
ก็แบ่งจับกล้องหน่อยข่อยบ่ค่อยดีครับผม เพราะว่ามันต้องเอินว่าแบ่งจง อ่ะมาแล้วได้แล้ว
มาเขาโฮมเขาโฮม
เขาห่มเขาห่ม
เอาโฮมซะก่อน ไปไปไปไว้ต้นหนาปูเลย อ่ะ มองนี้ครับไม่หาผู้หนึ่งจับกล้องดีๆอีกผู้หนึ่งจับกล้องบ่ให้ข่อยบ่ดี
แล้วสามตัวมาหลุดกันดู
มาลุ้นนะครับ
พ่นพ่น
เอาที่บอมองรุ่นเดี๋ยว
แมนแมนครับผมมองนี้ละ
อ่ะลุ่นเลยลุ่นเลยลุ่นต้น
จะเป็นหูแบบว่า ยังไม่เห็นเลย ใบนี้มันคือโผล่ขึ้นมานี่
ตรงนี้แน่นว่าหามเยอะ
หนึ่งสี่เก้านี่
แน่นว่าเนี่ย เออว่ามันรวม
ก็ยิบไปก่อนแหละอันดับแรก หยิบไปก่อนนะเพราะมันโผล่ขึ้นมา
เจ้าหยิบเอาแล้วนะ
เออหยิบไปก่อน
ฮะ
อ่ะ หนึ่งสี่เก้ามันคนละท่านครับผม อ่ะ ได้มาแล้วนะครับที่เห็นกันนะจุดตรงนี้นะครับ
โอ้ยเบิ่งเอาต้น
บ่เห็น มันกลับด้าน
อาจารย์อาจารย์ อ๋อ
ปิ่นทองให้แม่เห็นมา
เออ
สามแปดสี่กับห้าสองครับผม
แปะแปะหน้าจอยแล้วเลย
สามแปดสี่ห้าสอง
สามแปดสี่
สาม
หาด่วนครับ
แปดสี่ห้าสอง
กล้วยมาทางพี่น้ำเนี่ย เอ
สาม่แปดสี่
อ
ห้าสองนะคะท่านผู้ชม
สามแปดสี่ห้า
มีสาม
เลขหางประทัดนะ
สองนะครับ
มีแปดมีสี่มีห้ามีสอง
นะคะ เดี๋ยวค่อยไปส่องดู
อืม
เขาเข้าไปสอบอีกครั้งหนึ่ง
ใกล้ๆใช่ค่ะ
แปดสี่
แต่แปด
หา
ห้าสอง
สาม
ด่วนครับสามแปดสี่กับห้าสองครับ
มีแต่ห้าแปดสี่
ค่ะ นะ
ของงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับ
แมนค่ะ
ค่ะ
ให้ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปนะครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ไปใส่ไปใส่
เอาเอามาหอยมานี่ก่อนมาหอยก่อน
โอ้คือไปไว้แต่นุ่มอาม
อืม
บอกเป็นว่าไปว่าให้ดอก
ห้าแปดสี่ กับห้าสอง
สามแปดสี่กับห้าสอง
สามบ่ เอาข่อยขึ้นไปว่าหา สามแปดสี่กับห้าสอง
ใช่ค่ะท่านผู้ชม
มีสามมีแปดมีสี่มีห้ามี
อ่ะมาดูเอาเด้อ
เลขหางประทัด
สอง
อ่ะไป นะครับท่านผู้ชม
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง
สามแปดสี่กับห้าสอง
เดี๋ยวให้ผู้เจ้าเบิ่งหางประทัดเลขรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเนาะค่ะเนาะ
ผมไปแล้วผมไปแล้ว ไปแล้ว
สามแปดสี่กับห้าสองเนาะค่ะ ปังปังเด้อปูคุณหารหน่อยเปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านมาตรงๆเลยสามแปดสี่ห้าสอง ค่ะ ตามกันเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สามแปดสี่ห้าสองเอาวิ
อืม
สามแปดสี่ห้าสอง
มาแน่
มาแน่ อ่ะไปเบิ้งเลย
สามแปดสี่
สามแปดสี่กับห้าสองนะคะ
นะครับ เพราะเมื่อกี้ยังดูไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมพาไป
ปัง
เออ
ดูอีกรอบ
แตกแน่นอน
นี่ครับท่านผู้ชม
ขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ
สามแปดสี่กับห้าสองนะครับ
บ้านเลขที่
อ่ะนะครับท่านผู้ชม
แปดสอง แปดสอง
ซึ่งรถดำเขาก็ อันนี้ไปอันนี้มา แบงค์จ้งแบงค์จ้งแขนหายยังแบงค์จ้ง
อืม
แขนแบงค์จ้งเนี่ยเป็นคนที่ดื้อนะครับผมนะ
อืม
บอกก็บอกยากบอกมึนนะครับผมนะ
อืม
สมสมกับแบงค์จ้งจริงๆนะครับ
เออ ได้ไปเป่าบ่ไปเป่าบ่บอกว่าไปให้ไปหมอเพิ่นเป่าบ่น้ำมัน
อ่า เอาวะ
ฮะได้ไปบ่
ยังครับ
ยังมื้อนี้มื้อนี้อย่าลืมนะต้องไปเด้ต้องไปให้หมอเพิ่นเป่าให้มันจะได้เซาหายไวๆ
นะครับผมนะขอให้โชคดี
เป็นหมอน้ำมันนะครับท่านผู้ชมอยู่เป็นหมอน้ำมันอยู่ในหมู่บ้าน เพิ่น นะครับเพิ่นเป่า
นี่เด้อ
เป็นหมอกระดูก
เลขหางประทัดประจำวันที่ของงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับกุมภาพันธ์พศสองพัน
หมอกระดูกหมอน้ำมัน รถแมคโครก็ยังทำงานนะครับขวด ดิน รถดำกับแลน ครับมาถ้อยเทไว้ด้านนี้นะครับเพื่อที่เทพื้น อ่า ให้บริเวณศาลปู่ฐานอีกกว้างออกไปอีกนะครับท่านผู้ชมก็ งวดนี้ก็ขอให้ปู่ขุนหาญนี่ให้เขาสามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ย ปังๆเด้อพ่อสิได้ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้มี <coughs> ทุนมีเงินมีปัจจัยมารวมสร้างรวมถมดิน วันนี้นะครับรถที่หนุ่มอาร์มมา ทะเบียนรถก็หกแปดสองหนึ่งนะครับ ก็รถมาวินก็ ห้าหนึ่งห้าสามนะครับ นี่นะครับ นะครับการถมดิน ถมนี่ก็ได้ประมาณร้อยกว่ารถแล้วนะครับ ดินที่ขุดมาก็เป็นดินในพื้นที่ของ อ่าปู่ขุนหาญเพิ่นนี่แหละครับได้ร้อยแปดสิบรถแล้วนะครับ
ก็เลขหางประทัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้มาสามแปด
นะ ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ได้ร่วม บริจาคสมทบทุนในการ ร่วมถมดินให้กับ ศาลปู่ขุนหาญนะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยปังๆนะครับก็ท่านใดที่อยากร่วมก็ร่วมสมทบทุนได้นะครับในการบริจาคถมดินให้กับ ศาลปู่ขุนหาญนะครับ ผ่านทาง เลขบัญชีช่องมาวินก็ได้นะครับหรือช่องหนุ่มอาร์มช่องป้าต่อยช่องน้องน้ำหรือบ่าวแพ็คก็ได้นะครับ
นะครับท่านผู้ชมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์ค
คนละเล็กละน้อยนะครับ
ใครที่มาถึง
อืม
มากราบมาไหว้โดยตรงนะครับผมนะโอเคครับวันนี้
ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบลาไปแล้วนะครับสำหรับ
เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้
การมา เซ่นไหว้นะครับจุดประทัดถวายปู่ขุนหาญของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีร่ำรวยปังๆนะครับงวดนี้ก็จะได้กราบลาขอโตไปก่อนนะครับค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านร่ำรวยปังๆ โชคดีกันสุขสุขคนเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel บ่าวแพ็ค Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พีนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ